ยิปปี้ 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 สวัสดีครับก็มาพบกันอีกแล้วครับกับ PJIB GAMER นะครับในวันนี้ครับ The Battle Cat นะครับได้นำเสนอนะครับผมการ collab อีกครั้งหนึ่งกับ Street Fighter นะครับผมเกมต่อสู้สุดมันนะกับ Battle Cat เนี่ยครับซึ่งจะมาปะทะกันในครั้งนี้จะมีอะไรอัปเดตบ้างมาติดตามกันได้ครับก่อนอื่นเลยนะก็จะมีด่านเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะครับอ่าเราจะ จะลุยไปทีละด่านเลยนะ Easy Normal Hard Hard นะครับแล้วก็ New Challenge ส่วนของรางวัลก็นี่ฮะการันตีพิกซ์โอ้ได้ ประสบการณ์นะครับมี Street Fighter นะ อ่ามีโอกาสที่จะได้แมวริวนะครับแต่พี่จิ๊บจะเอาอาหารก่อนนะ นี่ฮะมีโอกาสเล็กน้อยที่จะได้แมวริวนะครับ แมวริวเคนนะโอเค แล้วก็นี่นะครับอ่าก็จะมีเนี่ยตัว Street Fighter นะ อ่านี่ครับ Street Fighter ห้านะครับอันนี้ก็ อันนี้ Lux Jones from Street Fighter นะ ต่างกันนะวะ อืมอันนี้คือตัว Street มีชุนลีนะครับ มีซันกิฟนะมีดัมซิมนะครับมีเคน เวก้าสกัดแล้วก็ซากุระนะ เออนี่ครับ โอ้โหมีแมวฮอนดาด้วยวะ แล้วก็ตรงนี้มันต่างกันวะเนี่ย ตรงนี้คือ มีริวมีกิวมีบังก้ามีอีฮอนดะอ๋อมีบาร็อกคนละตัวนะไตซันนะครับลุกส์เนี่ยใครชอบฝั่งไหนก็เอาฝั่งนั้นแหละนะครับแล้วก็อะไรวะเนี่ยไดนาไมต์ เดอะไดนาไมต์นะครับใครชอบทางนี้ก็มาทางนี้นะ <laughs> ชอบทางไหนไปทางนั้นนะครับแหม โอเค ไปลองลุยกันดูฮะ เลยเลยเลย go go ลองลุยจาก Street Fighter แบบโอ้โหมันเป็นจะเป็นด่านแบบนี้นะน้องๆนะ Warrior นะชอบด่านไม่เหมือนเกม Street Fighter เลยนะ โอเคจัดทีมนิดนึงฮะ โอเคลุยกันนะ ไม่เอา Street Fighter มา บราซิล เจอกับเจ้าบรังก้านะ ราวันไฟ มาแล้ว เลือดแค่พันเดียวตายซะ <laughs> เต็งตายซะโอ้บังก้า อือหืออือบังก้า บังก้าบ้านแตกครับบังก้าบ้านแตก เรียบร้อยนะ โอ้โหเอ้ยโอ้โหของรางวัลเยอะเว้ย มาเก็บของรางวัลแน่น้องๆโอเคอยู่นะ เออมา เก็บของรางวัลเต็มที่เลย เลย โอ้โห นี่มันแมวดันซิมแน่นอนเลยวะ ที่นี่มันคือประเทศอินเดียใช่ไหม เก็บมันอย่างรวดเร็วไปเลย นี่ตายไปแล้วครับ แมวดันซิม เฮล โอ้ ของรางวัลดีอยู่นะ Cat Ticket ด้วยเว้ย ได้ เอ็กซ์ พี ด้วย โอเคอยู่นะ โอเคอยู่นะ ลุยต่อไปครับ มีเวลา สิบสาม วันน้องๆ จัดไปฮะ
Round one. Fight!
Round one fight ใครวะตัวนี้ นี่แน่ เจอแมวฉัน เฮ้ย นี่มันเคนเนี่ยนะ โอ้โห โชริวเคน โชริวเคน <laughs> ตายซะโชริวเคน เค โอ เรียบร้อยฮะ เจอแค่แมวกระจอกมันก็ตายแล้ววันเนี้ย อะไรวะพี่เคน เฮ้ยพี่เคน เอาหน่อยพี่ ลุยต่อไปครับ ว่ามี bonus stage ด้วย ทำเหมือน Street Fighter เลยนะ โอ้โห ด่านนี้ รถจอดอยู่ bonus stage แองเจอฉันตบ รถซุปเปอร์คาร์จอดอยู่เสร็จชั้น เอส เอฟ ยี่ห้อ Street Fighter ด้วย ตบให้แตก รถพังเลย มันฮาว่ะ เออโอ้ยได้ โอ้โหเอ้ยยาประสบการณ์เยอะอยู่นะน้อง เอาเอาเอา เก็บไว้ เก็บไว้ เลยต่อไป ถ้าใจเรายังสู้ ไม่ใช่ ด่านนี้คือชุนหลีแน่นอนเลยว่ะ เหมือนเมืองจีนนะ เฮ้ย ลืมเอา ลืมเอาอันนี้มา เฮ้ย ชุนหลี spinning เออ ไม่ใช่ spinning ถ้าเตะเท้าไฟเนี่ย ถ้าเตะเท้าไฟ โอ้โห เข้าไม่ถึงตัวครับ โดนเตะครับ โดนเตะ เฮ้ย ชุนหลีนี่เจ๋งนะ อยากได้อยู่นะเนี่ย ชุนหลี ถ้าไม่ถึงตัวเลยฮะ โดนเตะนะ ดูดิ ดูดิ เข้าไม่ถึงตัวชุนหลีฮะเอ้ย เอ้ย ชุนหลีเองต้องโดน นี่ฮะ จะเตะเร็วขนาดไหนกันเชียวครับ นี่แน่ครับ Rich Cat Speed Cat โอ้โห โอเคแค่นี้ของรางวัลได้ครั้งเดียวนะ ลุยต่อไป ถ้าใจเรายังไหว ไปต่อฮะ รัสเซีย รัสเซียเจอกับแซนกีฟปะวะ มาแล้วฮะ โอ๊ย เดี๋ยว รัสเซียต้องเจอกับแซนกีฟด้วยครับ ลุยครับ จัดไปว่าไอ้หนู
Round one. Fight!
มา แซนกีฟ เฮ้ย โอ้โหท่า spinning ครับ spinning spinning เร็วนัก spinning เร็วนัก นี่แน่ เรียบร้อยครับ เจอแมวบาฮามุดเราไปครับ แอตติเกตโอ้โห โอเคอยู่นะ โอเคอยู่นะ ของรางวัลโอเคอยู่นะ ลุยต่อไปฮะ ยู เอส เอ น่าจะเจอกับเจ้าคิวนะ ตอนนี้ อืมเพลงอย่างมันเลยครับน้องๆมันวิ่งกันมาแล้วนะ มาเลยพวกแกเจอกันหน่อยไม่นะอืมมาดิมาดิเข้ามาดิ จากโอ้โหคิวโอ้โหนี่ฮะ somersault kick นี่ somersault เจอแมวของฉันหน่อย โอ้โหแมวธรรมดาก็ฆ่ากันตายแล้วได้นะ โอ้โหรางวัลรางวัลรางวัล ไปจิ๊บมาเล่นใน easy ก่อนนะ easy จะได้เก็บตัวนี้ไปนะครับอืม Japan สงสัยเจอกับริวครับรอบนี้ เก็บอาหารแมวไปนะ ไป ริวแกกับฉันต้องเจอกันวันนี้ เสร็จฉันแน่ เอาละจัดการเจ้าริวซะโอ้ฮาโดเคนฮาโดเคนฮาโดเคนฮาฮาโดเคนโดเคนเหรอฮาโดเคนเหรอเจอแมวลุมนี่แมวลุมกระทืบดิฮาโดเคนเนี่ย เรียบร้อยฮะ อะไรของมันวะเนี่ย เออเล่น easy นะน้องๆนะไม่ต้องซีเรียสนะครับ นี่ โอ้โห ลุยต่อเลยต่อ ยู เอส เอ อีกแล้วว่ะอันนี้อะไรวะเนี่ย นักชกนะครับ น่าจะเป็นใช่นี่ลาสเวกัสไงคาสิโน แกเหรอที่เป็นบอสอ่ะ ไม่ออกมาด้วยนะ ไม่ออกมาด้วยนะ อ่ะโอ้โหกดโอ้โหหมัด หมัดรุ่นรุ่นเออแมวฉัน แกชกแมวฉันเหรอไอเอามามาตายหนึ่งทีตายซะ นี่แน่ ครับแตกแตกครับ แตกครับแตกครับแตกครับโอเค ไหนจบยัง โอ้ยังไม่จบอีกโอ้โหเจอนี่ฮะเบาล็อกนะ เจอหน่อยเว้ย ที่นี่คือสเปน
Round one.
มาแล้วเหรอเบาล็อก สนามสังเวียนแห่งการต่อสู้ในโรงเหล็กแห่งนี้ฉันคุ้นเคยดีแกเตรียมตัวตายซะบาล็อก โอ้โหเดี๋ยวให้มันมีความอันนี้นิดนึงนะครับเดี๋ยวมันจะไม่มันนะ เบาล็อกออกมาออกมาฉันมาเคาะที่บ้านแกแล้วเอ้า ยังไม่ได้ออกเลยนะวะ อะไรวะ อะไรของมันวะเนี่ย ยังไม่ได้ตีเลยบ้านแตกแล้ว และเอ้าจีนอีกแล้วเหรอ มาจีนก็จีนมา เฮ้ยหรือว่าไทยวะนี่ไทยอ๋อไทยไทยแลนด์เดี๋ยวสกัดครับ มาแล้ววะ เอากันหน่อย นี่แน่ นี่แน่ ตายซะสกัดใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันไม่ทันออกครับเดี๋ยวเราแป๊บนึงนะไม่ออกไม่ออกมาบ้านแตกนะเว้ยออกมาเร็วๆมันจะแตกอยู่แล้ว มันยังไม่ออกไปอีกเหรอ เอ้า อะไรวะ อะไรของเขาวะ เออไม่ได้เจอครับสองตัวสามตัวนะเล่น easy นะครับ และแล้วที่ไหนวะเนี่ย Super Evil วะไทยแลนด์อีกแล้ววะ อะไรวะ The Supreme Evil นะ อ๋อนี่ครับ เวกัสเปล่า ไปเคาะประตูบ้านดิ เอาแล้วครับ มันจะมากเกินไปแล้วพวกแกโอ้โหเฮ้ยเวกัส เอาแล้วครับนี่ไม่ธรรมดาแล้วนะเออพี่จิ๊บต่อให้เยอะเกินไปแล้ว ฉันต่อให้แกเยอะเกินไปอือมันหายตัวไปข้างหลังว่ะ เอาล่ะเจอแมวของฉันบ้าง ซุปเปอร์แมว มา คราวนี้แหละการปะทะครั้งนี้จะได้รู้ว่าใครเก่งที่สุดใน Street Fighter ถอยหลังว่ามีการ warp ว่ะ warp ใช่ไหมเอานี่แมวระเบิดโลกไปกิน เออเอาตายหมดแล้ว เออมามาซัดมันซะอ่าเรียบร้อยครับ เค โอ ครับ จบจบไปนะเออ ได้คิดคัท ticket ได้ rare ticket โอ้โหได้อาหารอีกโอ้โหสุดยอดนะ เอาเลยครับโอ้อัปเกรดเราได้แมวมาแล้วนะ เฮ้ยได้มาง่ายจังวะ ไหนวะเนี่ย เอ่อนี่ฮะแมวซุปเปอร์ริวของเราครับ เอ่อแมวซุปเปอร์ริวนะ เอ่อ strongest warrior ครับ ไม้ feedback enemy อ๋อไว้สู้กับ black enemy นะตัวนี้นะ นี่ฮะ หยุดเวลาว่ะ เออนะครับหยุดเวลานะมีโอกาสที่จะหยุดเวลานะครับ ก็โอเคอยู่นะ อ่ะไปลุยต่อครับ เดี๋ยวพี่จิ๊บจะลุยให้หมดเลยนะเอ่อ ด่าน normal แล้วก็ hard แล้วก็ challenge นะครับ ว่าจะได้ของรางวัลเป็นอะไรนะอันนี้ก็อันนี้ก็เป็นพอเราได้ไปแล้วนะเราจะเก็บก็ได้นะครับ แล้วก็ versus Ryu easy อ๋อนี่ก็ไปเจอกับ Ryu นะเดี๋ยวเราลองลองเล่นกับ Ryu ดูนะ เอาละครับ ตอนนี้นะพี่จิ๊บก็สามารถเคลียร์ได้ทั้งสามด่านแล้วนะครับ มันก็จะเป็นศัตรูที่ซ้ำๆกันนะ แล้วก็ด่านสุดท้ายที่เป็น hard ก็จะปล่อยออกมาแบบรัวๆเลยนะครับ ตัวบอสนะ เออ ก็จะปล่อยออกมาทีละสามตัวสี่ตัวนะครับ แต่ว่าเราก็กันอยู่นะ ก็สามารถเคลียร์ไปทั้งสามอันได้นะครับ แล้วก็เอ่อน้องๆที่แบบว่าอยากอยากได้นะครับ เอออยากเกี่ยวไปลุยนะ ก็ลุยให้หมดนะครับ เพราะว่าแจกรางวัลเยอะมากนะครับ ทั้ง เอ็กซ์ พี ทั้งของรางวัลต่างๆ นะ เออทั้งเออหลายอย่างเลยนะครับ แล้วก็มันจะมีเพิ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ Total War for Special นี่นะครับ ก็จะเพิ่มมาอีกหนึ่งอันนะครับ นี่นะครับ นี่นะ มาพร้อมกับของ Street Fighter นะครับ ซึ่งพี่จิ๊บก็เคลียร์แล้ว อ่ะ หลังจากที่เราเคลียร์แล้วครับ เราก็จะมานะครับ จับของรางวัลกันเถอะครับนะครับ เออ เรามาจับของรางวัลกันนะ ทีนี้นะครับ เราก็มี เอ่อ เอ่อ ทั้งที่เป็นอาหารครบ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็มี เอ่อ การ์ดอีก การ์ดทองอีกสิบใบนะ เออ แต่ทีนี้ว่าเราอยากได้ฝั่งไหนนะครับ ฝั่งไหนนะครับ อืม มันจะมีฝั่งที่เป็น Street Fighter ห้า นะ ซากุระนะครับ แล้วก็นี่นะ ดูอีกทีนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ที่เป็นริวนะครับ เอ่อ พี่จิ๊บรู้สึกว่าพี่จิ๊บจะชอบฝั่งนี้มากกว่านะ ชอบชุนหลีนะครับ หลังจากที่สู้แล้วนะ ชอบชุนหลีแล้วก็ชอบบาร็อกนะครับ แล้วก็ไอ้นี่ไม่เคยเจอว่ะ แต่เจ้านี้ก็ไม่เคยเจอสักทีนะ เออ นะครับ Red Team กับ Blue Team นะ ฝั่งนี้ก็ชอบเจ้านี่นะครับ เวก้ากับบังก้านะครับ เออ แล้วก็กริลก็ชอบนะ เออ มึงจะเอาสักทีม <laughs> เอาฝั่ง Blue แล้วกัน โอเค ฝั่ง Blue นะครับ เราจะใช้ เอ่อ เป็นการ์ดแล้วกันเนาะ ใช้การ์ดแล้วกันนะครับ ลองดูนะ การ์ดสิบอันนะครับ ใช้ไปเลยโย่เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะ แมวอะไรวะ แมว แมวอันนี้นี่หว่า สกัดแคทนะครับ โอ้โห อย่างเท่เลยว่ะ ดูดิ สกัดแคทนะครับ โอ้ เอาตัวที่หนึ่งก็โอเคนะ ตัวที่สองมาครับ แบบนี้จะเคลียร์หรือเปล่า โอ้ ได้อีกแล้วว่ะ แมวเวก้านะ ไปไบซันนะครับ มันชอบเรียกไบซันวะเออ ใน Street Fighter นะ ไบซันแคทนะครับ มานะครับ เอาละ โอ้โห มีสองตัวแล้วว่ะ โคตรเท่นะ มาสักตัวนะเออ ไม่ได้สักตัวละไม่ได้สักตัวครับน้องๆ โอ้โห อะไรวะเนี่ย นี่มันคือความหายนะหรือเปล่าวะ เออ หายนะที่หายเลยครับ อืม เวรกรรมจริงๆว่ะ ได้ยากมากนะตัวคอลเลกชันเนี่ย ผมจะไปเปิดในนี้แล้วกันนะครับไดนาไมต์นะครับ Street Fighter ขี้เกียจเอาแล้วนะ แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ชอบเท่าไหร่ครับตรงนี้อะไรวะนะ Red Black and Alien เอ่อเอานี่แล้วกันครับพี่จะเอานี่ก่อน ไปเลยสิบเอ็ดครั้ง ใช้อาหาร ทีเดียวรู้เรื่อง ย้าย โอ้โหเกลือเยอะว่ะ อุตส่าห์เก็บมาเพื่ออะไรวะเนี่ยบิชอป ตัวที่สองแมวกระโดดดึง ตัวที่สามนักขุด เอ่อไม่ใช้ดีกว่าวะ เดี๋ยวเอาแลกเป็น เอ็น พี เลยครับ แลกไปสิบห้านะแลกไปเลยครับ ไอ้นี่แลกเป็น เอ็น พี ทันทีครับ อืมเกลืออีกแล้วนะ มาทาดอเลือกเป็น เอ็น พี อีกแล้วครับโคตรเกลือเลยว่ะ เฮ้ยมาแล้วยูเบอร์ก็ในที่สุดมาสักตัวโอ้โหอะไรวะเนี่ย มารูเดอร์แคทครับอืมหายจนได้สินะ บอกว่าขอสักตัวเถอะ เกลือจริงๆว่ะ โคตรเกลือเลยนะน้อง โอ้โห ไวกิ้ง เอ็น พี ใส่เป็น เอ็น พี ไปแล้วครับอารอนอีกแล้วว่ะ โอ้โห จบแบบเจ็บๆครับน้องๆแมวเมทัลแคทอืมเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ โอ้โหเกลืออีกแล้วว่ะ โอ้โห เอาเลยครับอย่างน้อยนะเราก็ได้มาหนึ่งตัวนะครับทุเรศจริงๆทุเรศจริงๆแต่เราก็ยังมีโอกาสได้นี่นะ เออนะครับยังมีโอกาสนะครับ อยู่อีกสามวันนะ แต่นี่มันอยู่แค่วันเดียววะได้ได้หนึ่งตัว โอเคครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง PJIB GAMER ด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกับการอัปเดต The Battle Cat นะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้าเดี๋ยวมาต่อกันนะครับ